นี่เป็นการแยกตัวประกอบในกรณีที่ a กับ b นะครับ a b ก็คือข้างหน้า นี้สามารถแยกตัวประกอบได้ตัวอย่างเช่นนะครับ เรามีโจทย์ 5x นะครับยกกำลัง2ลบ 15x นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราวิเคราะห์นะครับ นี่คือวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ หรือจะไปทดก็ได้นะครับทดที่ด้านหลัง วิเคราะห์ตัวประกอบ ตัวประกอบร่วม 15 กับ 5 นะครับ 15 มีตัว ประกอบ คือเราท่องแม่ 5 นะครับแม่ 5มีอะไรอีก มี 3 ก็มี 15 นั่นแหละนะครับ 5 ก็มี ตัวประกอบ คือ 1 ก็ได้นะครับแต่ว่าไม่เอานะครับ เพราะว่า1คูณอะไรก็ได้1ดึงมาก็ไม่มีผลอะไร ทีนี้ให้เราเลือกตัวประกอบร่วมที่มีเหมือนกันแล้วก็มากที่สุด มีตัวเดียวนะครับ ตัวประกอบร่วม คือ 5 นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ต้อง แม่นสุดคูณ แม่ 5 ด้วยนะครับถ้าเลือก 5 เป็นตัวประกอบเนาะแต่ในกรณีข้อนี้มีให้เลือกแค่ตัวเดียวนะครับ เรามาดูที่โจทย์ของเราเลยนะครับ 5x ยกกำลัง2ลบ 15x อันดับแรก step แรกนะครับ step ที่1นะครับ ให้ดึงตัวแปรก่อนนะครับ1นะครับอันนี้ละไว้ในฐานเข้าใจครับ ดึงตัวแปรนะครับ ตัวแปรคือเราแยก x ยกกำลังสองเป็น x 2 ตัวนะครับ ตามความหมายของมันนะ ต่อมาเราดึงตัวประกอบนะครับคือเราเอา x จาก ข้างหน้านะครับหน้าคือนอหนูหลังเป็นลอลิงนะครับ ออกมาอยู่ข้างหน้าของ นี่หรือว่าใครจะเขียนไว้ข้างหลังก็ได้นะครับไม่ว่ากันเนาะ มันจะได้แบบนี้ มี x ออกมาแล้วก็วงเล็บแบบนี้แต่เราไม่ได้ทำในบรรทัดนี้ครับเราจะทำในบรรทัด ต่อมา ดึง x ออกมานะครับเป็นสีดำแล้วกัน x ออกมา ก็จะเหลือ 5x ลบ 15 นั่นเอง สังเกตนะครับ x ตัวนี้หายไปเนาะหายไปหายไปอันนี้เหลือ15ตัวเดียวนะครับตามนี้ โอเคนะครับ ต่อมา พอได้อย่างนี้แล้ว step นี้ใช้ไป2ขั้นตอนนะครับ step ที่2ดึง ตัวประกอบ ร่วมนะครับ ของตัวเลข ตัวเลขก็จะมี5กับ15ใช่ไหมครับเรา ทำแบบนี้นะครับ5เนี่ยเราที่จริงก็5คูณกับ1เนี่ยแยกให้ดูก็ได้นะครับ ลบกับ15ทำยังไงให้มี5ปรากฏมาจาก15 5อะไรได้15มีไหมครับมีแน่นอนเพราะเราดูไปแล้วเนาะ5คูณ3นะครับ ต่อมาดึงตัวประกอบของตัวเลขนะครับดึงออกมานอกวงเล็บเนาะ ดูที่ข้างหน้านะครับข้างหน้าในวงเล็บนอกหน้าคือตรงนี้นะครับ นี้หลังมีอะไรเหมือนกันมี5เหมือนกันนะครับเราดึง5ออกมาคล้ายๆเราดึงตัวแปรเลยแต่นี้เราเป็นแค่เปลี่ยนเป็นแค่ดึงตัวเลขเนาะ จะเป็น 5r 5คูณกับ x อยู่ข้างนอกนะครับดึงมาคือดึงมาคูณนะครับ ทีนี้ ข้างในก็เหลือ 1x นะครับหรือเราไม่เขียนเลยนะครับไม่เขียนเลข1ก็มีความหมายเป็น 1x เหมือนกัน ลบกับ3ทำไมเป็น3เพราะว่า5เราดึงไปแล้วนะครับ ทีนี้คือเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วถูกต้องนะครับ ให้เราตรวจคำตอบนะครับ โดยการตรวจคำตอบเนี่ยการเป็นการคูณแจกแจงนะครับ ไหนล่ะคำตอบเราคำตอบเราก็คืออันมีถูก2ขีดนี่ครับ ให้เรามาคูณเช่นนี้นะครับ 5x คูณกับ x ลบ3เท่ากับ เราทำวิธีเดิมนะครับให้ได้ผลลัพธ์ใหม่ ถ้าคูณถูกต้องแล้วทำให้เหมือนโจทย์ได้แสดงว่าเราแยกตัวประกอบถูกนะครับ มันต้องได้คำตอบเหมือนโจทย์นี้นะครับ 5x ยกกำลังสองลบ 15x นะครับ มันต้องได้ 5x ยกกำลังสองลบ 15x คือทำมาทำมาท้ายสุดต้องได้อันนี้ ดับแรกเอา5นะครับ5เข้าไปแจกกับ 5x นะครับไม่ใช่เอา5ตัวเดียวเนาะแจกกับ x ลบกับ 5x เนี่ย คูณกับ3อันนี้ใส่วงเล็บ ทีนี้ x ตัวนี้นะครับ x ที่อยู่หน้านะครับหน้า อันไหนคือหน้าหน้าคือตรงนี้นะครับ ย้ำนะครับหน้านี้เป็นหลังนะครับ เขียนไม่ติด ตรงนี้มีค่าเป็น1นะครับให้เอาตัวเลขคูณตัวเลข5คูณ1ก็เป็น5นะครับ x คูณ x เป็น x ยกกำลังสองนะครับ นี้ลบกับ เอา3มาคูณกับ5แล้วกันเอา x ไปไว้ข้างหลังนะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยมันก็จะได้ 5x ยกกำลังสองลบกับ3 5 15นะครับ x ก็เหลือ x อาจจะได้ คำตอบของเรานั่นเองนะครับ โอเคแสดงว่าเราตรวจคำตอบถูกต้องนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับโจทย์ความยากโจทย์ก็คือเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายจะ สับสนระหว่างบวกกับลบเนาะ โอเค